กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ก็ พบกับผมเช่นเคยนะ วันนี้ผมไม่ได้มาทำอะไรนะ ไม่ได้มาขี่รถไม่ได้มาอะไร ผมมาเช็ดรถเฉยๆเพราะว่ามันไม่ได้ออกนานแล้วสีฝุ่นมันจับนะ ก็เลยต้องมาเช็ด นี่ผมเคลือบน้ำยาไว้แล้ว นี่ก็มาเช็ดทีหลังนะครับ น้ำยาที่ผมใช้ของเป็นของพี่ อะไรโอดุคตินะครับ ที่อยู่เมืองโคราชนะครับ โอ้ดูคติพีนะครับน้ำยา X-Tex Bike นะครับ ไม่เกี่ยวว่าจะเป็น CC เท่าไหร่ก็ใช้ได้หมดนะครับ ขอให้เป็นมอไซค์นะครับ ก็ดีมากผมเคลือบไว้เห็นไหมมาเช็ดตอนเช้า เกลี้ยงตับเดี๋ยวมากๆสุดดีสุดยอดเลยคุณนะ โอ้ฮอนฮอนฮอน วันนี้ผมก็ไม่ได้มาขี่นะ มาเช็ดก็พอแล้ว ช่วงนี้มันโรคระบาดมันน่ากลัวนะไม่อยากไปไหน โอเคครับทุกคนถ้าใคร โอ้ขี่นกไหม ตรงท่อนี่ไม่ต้องเช็ดนะเช็ดแต่ตรงรถ ถ้าใครกดติดตามให้ผมผมก็ขอบคุณด้วยนะครับ ตอนนี้ยอด subscribe ผมก็200กว่า sub แล้วนะครับก็ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วล่ะ น่าจะไม่มีนะทุกคน มาเช็ดรถเฉยๆทุกคนถามว่าผมใส่มุมกล้องยังไงนะมุมหน้านี่ไงผมทำอย่างนี้นะ ให้เข้าไปใต้ชิวนะครับ เวลาลมมาอย่างนี้มันก็จะกระแทกมันก็จะไม่มีเสียงลมเสียงอะไรนะ มันจะมาเน้นเสียงหน้าอย่างเดียว เสียงหน้าที่ได้ก็คือเสียงท่อรถเรานะครับ โอเค เดี๋ยวมากโอ้ยมันนั่นไงเถอะเนาะ อีกแค่800 subscribe ผมก็จะไปออกอาซิกนะทุกคน ตอนนี้ก็ทำไปเรื่อยๆอย่าเบื่อกันเด้อ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe สั่นกระดิ่งให้ผมด้วยนะวันนี้สวัสดีครับ